สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ เจอกันยามบ่ายๆนะครับ ก่อนจะออกไปส่งของให้ FC ล็อตแรกเนาะนะครับผมนะ ส่งทุกวันนะครับ ภายในก่อน5 โมงเย็นนะครับ ออกเดินทางเลยนะครับ ได้รับแน่นอนนะ ได้รับของแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ มาทำคลิปให้ชมก่อนออกไปส่งของนะครับ องค์นี้มีคราบกุบางๆนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ผมตีเป็นแนวบางขุนพรหมแล้วกันเนาะนะครับ ได้ลึกด้วยนะ พระไม่มีซ่อมนะ แต่มีลั่นข้างหลังนะครับ มีซ่อมตรงนี้นะ นี่ ไม่ทันได้ส่องเท่าไหร่ คือดูแล้วปุ๊บปั๊บก็ซื้อเลยนะผมไม่เรื่องเยอะนะ ดู5 นาทีก็ซื้อแล้วนะครับ เห็นไหมมีคราบนะคราบกุก็ดีนะ นะฮะ พิมพ์สวยดีนะฮะ ชมด้านข้างตรงนี้มีรูปสตูชัดๆสวยๆด้วยนะครับ ถ่ายสตูมาด้วยนะ ถ่ายสตูก็องละ100นะครับ ช็อตละ25 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าเดินทางนะ แถมรูปสตูชัดๆสวยๆให้ด้วย เนื้อเหมือนบางขุนพรหมนะครับนะนี่ รอยซ่อมเก่านะครับ เนื้อเดียวบางขุนพรหมเลยนะฮะ ผมเลยตีเป็นบางขุนพรหมแล้วกันเนาะนี่ด้านหลังมีลั่นนะลั่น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 นะแต่มีแตก มีซ่อมอยู่แผลเดียวนะ นอกเหนือนั้นก็คือลั่นแบบนี้นะลั่นอย่างนี้นะ ดูคราบมันมากเลยครับนี่ เห็นไหม คราบหนึบเลยนะ สวยงามตามรูปเลยฮะตรงปกแน่นอนนะครับ ตรงปกเลยนะครับผม เอาไปไม่ถึง 2,000 เอา 1,900 เลขกลมๆนะเป็นไง เอา 1,900 พอนะพร้อมส่งด่วนๆนะครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ นี่มีรูปสตูให้ด้วยรูปสตูลงทุนถ่ายก็100แล้ว นะครับ พิมพ์สวยมากเลยนะ ราคาเล้าใจนะฮะ 1,900 นะฮะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ทักมาแล้วกันเนาะขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ โอเคเนาะ